ครับมามื้อนี้กินข้าวเที่ยงนำกัน คือเก่ามื้อนี้อยู่โรงพยาบาลสนาม จังหวัดอยุธยา โรงพยาบาลสนามหันตราพะนะกับข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็ข้าวผัดครับข้าวผัดข้าวผัดกันนี้เอาตามหลักความจริงข้าวผัดนี่แต่มื้อเช้าเห็นบ่ได้กินข้าวเช้าเก็บมาไว้กินเที่ยงข้าวเที่ยงอีหลีก็คือผัดหมูโอ้ผัดไก่ผัดไก่ใส่หยังแหน่นี่ใส่บรอกโคลีนี่บรอกโคลีใส่แครอทอืมใส่แครอทฝีมือเชฟทางใดบุเฮ็ดมาให้ครับก็สิคือเก่าครับจืดแต่มื้อนี้โชคดีมีปลาร้าสับมีปลาร้าสับ <coughs> ปลาร้าสับของฝากจากผู้ใหญ่บ้านอำเภอเสาไห้สระบุรีเพิ่นฝากมาให้เพิ่นเหลือโตนหลังจากมีปลาร้าสับแล้วย่างหาเก็บผักบุ้งนะครับเห็นบ่เนี่ยผักบุ้งสดๆปลอดสารพิษอยู่แถวนี่ล่ะล้างฝุ่นออกอย่างเดียวเลยบ่ได้ปลูกขึ้นน้ำร่องกินไปแซ่บคือกันวิตามินสูงปลอดสารพิษปลาร้าสับใส่แซ่บใส่หลายล่ะครับต้วยใส่ข้าวเลยเดี๋ยวคลุกใส่ข้าวกินแซ่บๆของฝากจากผู้ใหญ่บ้านเสาไห้เพิ่นเหลือโตนก็มาปฏิบัติหน้าที่คือเก่าครับมาเฝ้าคนไข้ผู้ป่วยโควิดอยู่นี่ก็ห้องพักเขาจัดหม้องพักพักให้อยู่สนามกีฬามหาวิทยาลัยอย่างเอ่อ <coughs> มทรสุวรรณภูมิเพิ่นก็บริการให้ดีดีดอกผอ.ผู้คณบดีเพิ่นก็ได้ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของ <coughs> เนี่ยกินคำใหญ่ๆเลยมีปลาร้ามื้อนี้แซ่บว่าแต่มีปลาร้ากินกับหยังก็แซ่บอืมเนี่ยผักบุ้งสดๆอืมโทษโทษอืม ล้างแล้ว ใช่ครับ ผักบุ้งต้องมี วิตามินหลาย วิตามินเอฮอตแซดเหรอ อืม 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 ปลาร้าสุดยอด อืม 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 กินผัดไก่มันนะ ว่าอย่าว่า แต่โรงพยาบาลนี่ เปิดมาเนี่ย สองเดือนกว่าแล้ว ที่ยี่สิบสาม มื้อนี้คนไข้ก็เที่ยวออกเที่ยวเข้า ผู้หายก็กลับบ้าน พี่น้องเอารถมารับ นั่งกระบะท้ายเมื่อบ้าน มาใหม่ก็หลาย เมื่อก็หลายคือกัน ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือกันเนาะ นั่งเฝ้าอยู่หั่น ว่าเพื่อนผมก็อยากไปตรวจอยู่เด้ หาเชื้อโควิด มาอยู่นี่โดนแล้ว ก็สิอันตรายเติบ มันซ้ำสนามรบเนาะ ได้เสือเกาะแล้ว รับวัคซีนไปแล้วสองเข็มซีโนแวค ได้เสือเกาะไปเรียบร้อยแต่ก็บ่มั่นใจปานใดให้มันยิงข้ามหัวเลยเป็นสนามรบ เฉี่ยวไปเฉี่ยวมา เฉี่ยวหัว หลบเอา เดี๋ยวก็ กายมาหั่น คนหนึ่ง เปิดประตูคุยกันอยู่หั่นโอ้ยเป็นตาย้าน ย้านเจ้าของติดกับพ้องกัน อืม อืม มีเวลาตับใครนะ เขาแซ่บมื้อน่ะ มาลองซิมมื้อกัน แซ่บอีหลี อ้าวปลาร้า ได้ยินข่าวว่าซื้อมาแต่ พุ่นน่ะ ทางภาคอีสานเอามาฝาก พยาบาลมันมีน้ำใจ ผมขอบคุณมัน คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆติดตาม ครับสวัสดีครับ